แต่ดอกบัวมันเป็นอย่างนี้ลูกค่ะ
9 7 1 9 7 1
มาให้แล้วนะ เราจะมากมีเปิดแล้วนะ9791เปิดแล้ว71ครึ่งตึงทีท่าเปิดแล้วนะพญาครุฑพัดมา เลขอะไรลูกยา
25 25ครับพ่อ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
เปิดแล้วเจ้าจะได้ไม่ต้องมาทวงค่านะลูกยาทุกอย่างใสดอกบัวบานตะการตาดอกบัวมันพ้นน้ำแล้วนะ แต่ดอกบัวมันเป็นอย่างนี้ลูกค่ะ
9 7 1 9 7 1
มาให้แล้วนะ เปิดแล้วนะ ก็เปิดนำพาเราจะมากมีเปิดแล้วนะ9791เปิดแล้ว71ครึ่งตึงทีท่าเปิดแล้วนะพญาครุฑพัดมาเปิดแล้วลูกยาสุขสีสุขสีเปิดแล้วนะเต่างอยก็มาช่วยเต่าจะพารวยจำไว้นะลูกยาเต่าตัวนี้เป็นเจ้าพระยาจำไว้นั้นหนาเต่าโพธิสัตว์ดังว่าจำไว้นะคนดีอย่าลืมใจออกดอกสว่างสวัยนับจากนี้ไปน้ำต้องเต็มตุ่มเต็มไหทุกบ้านที่มีหลังคาเปิดแล้วนะน้ำนั้นเต็มตุ่มน้ำพึ่งเต็มเปิดแล้วใสเจ้าจะรวยทุกคนเปิดแล้วที่ป่วยเจ้าจะไม่จนต่อไปทีค่ะสิ่งดีๆมันจะย้อนมาหาจำไว้นั้นหนาเราจะมาก เปิดเฉลยทันใช้พญานาคเขาไอ้ตอนนี้พญานาคเขาโอบแล้วไงเล่าจะลูกอย่าลัดลึงใจลัดลึงเต็งใจแต่พญานาคบอกว่าเสียดายมันขาดไปไง มันขาดไปหนึ่ง มันต้องมีสี่ลูกยาแต่มันมี สาม มันต้องมี4แต่ว่ามันขาดไป1เข้าใจไหมลูกค่ะ
เข้าใจ
มันมี4แต่มันขาดไป1มันมีแค่3เข้าใจไหมลูกอย่า เปิดแล้วนะเปิดแล้วใส่เปิดแล้วมากเอาเงินก้อนเศร้ามาให้พวกเจ้ามากมีทองนั้นหนา10 บาทรูปีมันยังอยู่ใต้พื้นธรณีเลยนะลูกอย่าเมื่อวันใดที่ลูกเมียมาครบทหารเอกมาครบลำจบทีท่าข้าจะพาพวกเจ้าไปเอาดูซิว่าข้าพูดจริงไหมเล่าที่ข้าฝังไว้ลูกอย่าเปิดแล้วนะเจ้าดูนั้นนะ15 บาทมันอยู่ดังว่าเราจะมากมีมาให้ครบเมื่อไหร่เจ้าได้มาไม่ครบก็รอไปจำไว้นะลูกอย่าข้าจะพาเจ้านั้นไปเอาขอเพียงอย่างเดียวลูกเจ้าเราจะลูกอย่าห้ามบอกว่า ไก่อับโขเหนื่อยและเพลียจังห้ามคำนี้ลูกอย่า เปิดเฉลยทีถ้าข้าจะไปเอาพาไปเอาจึงเล่าจะลูกอย่าแล้วนั่นแหละสมบัติเก่ามาแล้วเจ้าจะทึ่งว่าข้ายังอยู่จริงนาจำไว้นะคนดี คำไว้ใจ เปิดเฉลยทันใช้แหมวันนี้ดีใจยังไม่อยากจะไปเลยนะลูกอย่าเปิดแล้วเปิดแล้วมากมีอ้นโตเกสีลูกข้าสวยดีลูกข้าสุขสีเล่าจะลูกอย่าต่อจากนี้อันไตเกตเห็นลูกเมียใสมีความสุขใสต่างคนต่างที่แต่มารวมกันได้สุขใจสุขใจใช่ไหมลูกอย่าต่อแต่นี้ต่อไปนั้นจะสนุกกว่านี้ถ้าทุกคนครบสีจำไว้นะลูกอย่าเปิดนั้นไปเปิดแล้วพาทีบ้านน้อยหลังนี้ จะมีแต่คำว่าโชคดี จะรวยกันตั้งแต่นี้ จะเริ่มบานที จะเริ่มสำเร็จ จะเริ่มเบ็ดเสร็จ และยาวตลอดไป จะมีแต่คำว่าได้ จะมีแต่คำว่าให้ จะมีแต่คำว่ารัก ไม่มีคำว่าชัง แล้วจะได้นั่งบัลลังก์ เตียงต่างสังสมบูรณ์ทีท่ารวมบวงพลทุกอย่างมีมาเงินทองจะมาในไม่ช้าจำไว้มากมีเงินเจ้ามาอีก2จักกะราศีเจ้าจะได้มากมีแล้วเจ้านำพาเงินนั้นนะจัดการสำเร็จลูกข้าเบ็ดเสร็จพี่เจ้านำพาเปิดแล้วนะทหารเอกทหารมะยังมีอีก4วัดที่ข้าย้ายไปนั้นนะแต่ยังไม่เจริญหูเจริญตาเพราะมันยังอยู่ในป่าข้าจะไปพาเบิกเอาเสมาแล้วจะมากมีเปิดแล้วนะแล้วกันนะกาสีเบิกไปที่ข้าฝังไว้คนดีข้าจะพาไปเอา เปิดเฉลยทีถ้าอันโตเกมาเอาเทจากลงมาข้าไม่ว่าหรอกสีเปิดแล้วใส่เปิดแล้วพาทีแล้วจะได้สุขสดสีเล่าจะลูกอย่าเปิดนั้นนะเปิดแล้วมากมี
ทหารพ่อน่ะเมียที่เขาเดินไม่ได้เขาขันห้ามาเขาว่า
เอาเปิดนั้นสิเอามาถวายนั่นสีเลยนะลูกอย่าเปิดนั้นใส่อันไตกาสิเอาเปิดแล้วมาสีลั่นโตโกมาเปิดนั้นใส่มาเลยลูกข้าเอ็นโตเกมา
คนไหนเรียกมา
อาโปโตโกมาเอาเจ้าได้ยืนกอดอกอยู่นั่นนะ
ทหารมือไฟเรา
ปาปาเชนโต
เวลาสั่งกันไปจุดจัง
เอาเปิดแล้วสิเอานั้นตาเปิดแล้วลูกข้าสมบัติขันหามายังมีอยู่มากหน้าเราจะมากมีเปิดแล้วนะอันไตเปิดแล้วเอ็นไตเปิดแล้วมากมี
จะอยู่ดีมีสุข
นับแต่นี้จำไว้นะลูกอย่านับแต่นี้ราตรีนี้ไม่นับนับราตรีพุ่ง วันแรกวันสองวันสามเจ้าจะสุขเจ้าจะโชคดีเจ้าจะมั่งเจ้าจะมีสุขสีสุขบุญต่อยอดบารมีทุกคนนำพาเงินและทองจะกองเข้ามา บ้านเจ้าจะงามสง่า แสงบุญจะพุ่งนำพา เมตตา ปานี เอื้ออารี สุขศรี รวยทุกที่ ห้าข้อลูก สิ่งใดทำยังไงจะครบแล้วลูกอย่าเปิดแล้วนะถึงมาแค่นี้แต่ข้าก็สุขสีแต่ข้าก็ชอบสีเล่าจะลูก อยากจะนั้นอนันตากีทำยังไงแล้วคนนี้ถึงจะได้ นั่งโต๊ะนั่งเตียงนั่งตั่งแล้วบนดีเล่าจะลูกอย่าอันโตไกแล้วก็อันตีเขาเรียกว่าอันตีสมัยข้านั้นไม่มีแบบนี้ค่ะแต่จะมีหม้อดินดีตาที่มาอันตาเล่าจะมากมีมากินนะหอมหอมกุ่นกุ่นเปิดละมุนจำได้ไหมลูกอย่าเรียกว่าสายย้อนยุคนั่นไงเมืองนี้จะชื่นใจแบบนี้นั้นใส่เล่าจะลูกอย่าเจ้าถูกแน่ถูกแน่ถูกแน่เจ้าถูกแน่แน่ลูกจะ เปิดแล้วนะเลขไปไปมามามันก็อยู่ที่ลูกนั้นค่ะเล่าจะมากมีเปิดแล้วนะลูกนี้มันจะรวยว่าอะอะอะรวย ของใครลูกอย่า
สองหางไผ่สองขา
แม่ทองเยียนบ้านหนองบัวห้าว
นางท่องอย่างนะ
ทองเยียน
573หมายเลขรถพอดี
ลูกนี้ของใครลูกค่ะ
ฝากมาค่ะไม่ได้มา
ไม่มานางว่าเอาลูกนี้มันจะพาเจ้ารวยนะลูกอย่า แต่ตัวมันก็เจ็บปวดปวด เอามันหายแน่ลูกอย่า แล้วมันรวยอีกค่ะ เปิดแล้วหนาเล่าจะมากมีสุขสุขสุขและสุขสดสีเสกอาตากี่เล่าจะลูกยาน้ำอมฤตน้ำทิพย์จานใช้เอาเปิดแล้วใส่คมมาชั้นไต่ข้าบอกให้จักจากมาไงเล่าจะพาทีเปิดแล้วนะจะได้สุขสดสีลูกข้ามาสี่สามปีเตตาเปิดแล้วหนาเปิดแล้วมากมีเอ็นโตเกสกองหม่งของถี่เปิดแล้วลูกยาท้องพระโลงเปิดแล้วทันใช้
ไกลแค่ไหนก็พาให้เรามาเจอกัน
เอาเปิดแล้วชื่นใจหิมใจ
เย็นสบายอยู่พ่อ
ใช่ ไกลแค่ไหนก็พาให้เรามาเจอกันครับ
น้ำเทวดา
เนี่ยวิเชียรบุรี เพชรบูรณ์ของแท้ครับ ไกลถึงนั่นนะไก่ย่างวิเชียรที่เลยแล้วครับ
สโปเกไสเปิดแล้วอันไตเปิดแล้วทุกสิ่งทุกยอดพันไผ่ข้าตัดเป็นกันไกลให้แล้วนะลูกยาตัดให้หมดแล้วนะพระผีสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะมีสัพพะมิ่งงันติจะลูกยาที่เจ้าตัดสินบนกันใสอันโตเกใสตัดขาดแล้วไงตัดขาดติวิไลตัดไปทีท่าตัดเอามาตัดให้ด้วยลูกยา เอามาตัด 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 เอามาตัดให้ลูกยาตัดนั้นโตกาทุกนั้นโตกาทั้งหมดลูกค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมด
ชับปูโคตายชะใช้โชโกมา เอาเปิดเฉลยทันใช้เอาอันโตไก่อธิษฐานชื่นใจลูกข้านำพาต่อจากนี้กรรมใดนั้นใช้ข้ายกโทษให้หมาโตโกใหม่ข้าให้อภัยเจ้านะลูกยาเอ็นโตกีสัพมิ่งสัพมีเอ็นโตกาสีแม่นั้นทั้งสี่ประสิทธิมาวันนี้นะอาชาหารข้าเอ็นโตเกมาทั้งมือทั้งเพลิงไฟนะลูกข้าเล่าจะมากเลยมือเก่าใสได้แต่ขั้นตาจะไปอันตีที่ไหนก็เพียงไฟนั้นสีไม่คือไงต่อไปมากมีมันจะเป็นอันโตกาสีป่าล่มสุขะสีจำไว้นะลูกอย่า
สวยเนาะ ถ่าย สาธุ
โสโตไทไทโสโกมาฝังกบที่ใดมาอันโตกาโกนิเตกาติ่งดวงจิตที่เจ้าตกหล่นนั้นหนาให้ผ่านพ้นสีนับจากนี้ทีท่าวันหนึ่งสายข้าได้ยกย่องพระหยองนั้นหนาเป็นเจ้าพระยาเล่าจะมาก มียศใสและกี่นั้นตีมีบ้างมีเอ็นตีนเกเกมาลูกยาเจ้านั้นหนาไม่มีที่พึ่งนั้นแล้วให้คิดถึงพ่อแก้วพ่อดำนะลูกยาสัพพะทนพ่อนี้จะอยู่บนมือขวาเจ้าทุกคนนาไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาตัวเล็กตัวน้อยตัวกล้าเล่าจะมากมีสัพพะทนเงินนี้มากมีมันมีคาถากรรมกับสองตัวเล่าสี่จำไว้ลูกอย่าอันโตไก่เปิดแล้วมากมีมันเป็น9 7 มันเป็น97นะคน ก็เปิดแล้วมากมีให้เจ้าเบิกนั้นสิจำไว้นะลูกอย่าเบิกแล้วใส่เบิกกันมาช่วยแล้วเจ้าก็จะรวยด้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 วยดำพาแล้วต่อไปเจ้าก็นั้นสิสร้างว่าวจุฬามณี อยู่อาสมที่สี่
ไปหาปู่สวง
เข้าใจไหมลูกอย่า เปิดเฉลยนันใสเปิดแล้วนั้นไก่กว้างไก่ถี่ท่าเปิดแล้วหนาละเข่งละขางละงังดังกลางเปิดแล้วถี่ท่าสารพ่อเสร็จเบ็ดเสร็จนั้นหนาไฟอยู่กลางละคังสี่ชายคาจำไว้นะคนดีละคังนี้กระเดงกระด่างเปิดแล้วหนทางแต่กองยาวจริงๆอย่าเอากองยาวที่ไม่จริงมาอ้างข้านะคนดีเอากองยาวที่จริงนั้นใสทำผ่านไปก็ไม่จริงสักที คราวนี้นั้นหนาเอาของจริงดังว่า แล้วก็ต้องสวยสวยกันทุกคนนั้นหนาสวยแบบนี้นะสวยแบบนี้ค่ะ จำไว้นะคนดีเปิดแล้วใส่เปิดแล้วมากมีแล้วจะสุขสดใสเล่าจากลูกอย่างเจ้านั้นใสไก่เก่งแล้วรถไฟขบวนด่วน มันจะวิ่งชนขบวนที่สี่ เข้าใจไหมลูกอย่า วิ่งมาด่วนจีชนขบวนที่สี่แล้วก็วิ่งย้อนมาขบวนที่9วิ่งย้อนมาขบวนที่7สรุปเบ็ดเสร็จรวมกันเป็น1รวย เข้าใจไหมลูกอย่าพูดแล้วแล้ววนไปวนมาก็เลขเดียวนั่นแหละว่าเล่าจะ เปิดแล้วนะแค่หลอกเจ้าใสหลอกเจ้านั้นไหนเล่าจะมาก แต่เสร็จแล้วอันตากาติเลขเก่าพ่อตีมันจะมาออกนะคนดีจะมาออกนะคนดี864มันจะออกต้นปี ต้นปี ต้นปีจำไว้ลูกอย่าต้นปีใสมันจะช่วยให้รวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มวยดังว่าเปิดไปแล้วพ่อดำฐานกล้าจะสำเร็จทีท่าเล่าจะมากมีจำไว้นะเวียงวังท่าเสร็จเจ้าจะเอาอะไรเพชรคนละเม็ดข้าจะให้ดังว่าเจ้าอยากได้อะไรตีตาดูสิว่าอันตีกามันจะสูงส่งอย่างว่าใหม่นะคนดีอันโตกาอันตายกาสิแต่อย่าลืมนั้นสิถ้าไม่เอาดอกจำปีแต่ข้าจะเอาดอก สีนั้นนะเอาสีอะไรสีแดงชื่นใจสีแดงรวยไหวสีแดงมากมีลูกข้าแดงเมียข้าก็แดง โตเกสีนั่นแหละใสถูกพระไทยข้าใสถูกจริงถูกใจถูกจังดังว่าแล้วก็ให้เจ้าถูกกันดังดังเปิดให้ คนที่อยู่กันไปไกลก็ให้รวยส่งสีวิไลไปไกลทีท่าดังแล้วนะเอาโห กองยาวมาแต่ไม่เอาโหนั้นหนาเล่าจะมากนี่เจ้าโหทีไรข้าบอกว่าอย่าโหสามลาก็อย่ายังโห ไม่เอานะเราจะมากนี่ไม่ต้องโหเล่าจะนั้นมาจะรวยจะปวดจะอะไรจะก็พูดไปไงไม่ต้องโหแบบนั้นนะ
รวยรวยรวย
เปิดแล้วพาทีจะบอกว่าพ่อดำสุขสีเจ้าก็ท่องกันไปสิเราจะ หรือเจ้าจะต้องอันไตกาสีเปิดแล้วหรืออันตีเกมาหรือเจ้าจะท่อง949791เบ็ดเสร็จรวยรวย เจ้าก็ท่องไปสิลูกยาว่าเจ้านาใช่ไหม เปิดแล้ว
4 9 7 9 1
อันไตกาสีเอสโอเคขบวนรถไฟมันจะได้ต่อยอดเสียทีเล่าจะลูกยาเจ้าจะไปหัวเดียวกันไหมรางรถไฟมันมีรางเดียว ใช่ไหมลูกหญิงลูกชายเจ้าต้องสามัคคีนำพาเปิดแล้วนะข้าบอกสมบัติเจ้าพญาผู้ชายนั้นนะจงกระเบน
ไฟ
จงกระเบนสีอะไรสีฟ้าผู้หญิงสีแดงเปิดแล้วหนาก็จะได้นะแต่ว่านางไม้เขาบอกว่ายกหม้อแกงให้เจ้าใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เอาให้แล้วนะยกหม้อแกงให้แล้วเจ้าจะเอาได้ไหมนา
ได้
อ้าวเจ้าก็ต้องเอาได้ไหมลูกอยากเอาให้เต็มตะบุงเอาให้เต็มตะกร้าเอาให้เต็มเต่าเจ้ามาคณะมากมีเต่าตัวนี้มันจะออกยอดปี8 6 4มันจะออกยอดปีมันจะออกยอดปี
สิ้นปีธันวา
มันจะออกยอดปีจำไว้นะลูกอย่าถ้ามันออกมาแล้วลูกก็ร้อง กระสมน้ำหน้าเจ้า เปิดแล้วนะพ่อข้าบอกไปก่อนแล้วนะให้เจ้านั้นหนาเน้นตากาสีเปิดแล้วนะอันไตกีสุภมิ่งมงคล ดอกบัวมีกี่ดอกลูกยา ดอกบัวเจ้าไหว้พระกี่ดอก
3 ดอก
แต่ถ้าเติมอีกสองเป็นอะไร
ห้า
ห้าคืออะไรลูกยา
ห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์พระเจ้าดำลงมีจะรวยรวยรวย เปิดแล้วนะลูกหญิงลูกชายมีจะรวยมีจะสีวิไลเปิดทองงั้นตาเปิดแล้วนะสายสิญจน์ที่ล้อมมาไม่ได้กรอบมันไม่ได้ล้อมกรอบเจ้าหรอกนะ แต่ล้อมให้ลูกข้าเป็นสมบัติเจ้าพญาจำไว้มากมีสมบัติเจ้าที่ตกหล่นไว้ข้าจะเปิดนาให้เกี่ยวข้องมากมีคนที่ได้รวมเงินรวมทองรวมนั้นข้าวของปะลองทีท่าเจ้ามานั่งได้กำลังก่อนใครแต่คนที่ไม่มาไกลแต่ได้ส่งเงินมาเขาก็ได้ไปนะพาทีแต่คนที่ได้มากมากมากสิคือคนที่นั่งตรงนี้จำไว้ เปิดแล้วแต่ทำไมนั้นสีปู่ดำถึงพูดแบบนี้เล่าจะลูกอย่าเจ้ามานั่งเจ้าเสียเวลาเจ้าโอนเตกามากมายมากมีเจ้ามาไกลเจ้านั้นมาใกล้แต่เจ้าตั้งใจตั้งใจมากมี
สาธุ
ตั้งใจมา
นี่แหละหนาด้วยความตั้งใจเจ้าจะทำอะไรมีกระสำเร็จใสจำไว้นะคนดี
ลุกแต่ตีสองคุณพ่อ สาธุ
เจ้าจะทำอะไรสำเร็จและทำการเบ็ดเสร็จ รวยรวยรวย ดี เปิดให้แล้วลูกข้าเปิดแล้วนำพาเราจะมากมีทุกสิ่งอย่างก้าวก้าวชื่นใจพอเงียบแล้วดังทีเดียวมันรวยไว มีแต่ชื่นใจสุขสีวิไลวันนี้ข้าชื่นใจมากมายมาก แม้เงินทองทั้งกองกาสีอย่าลืมมากมีชัยโยชัยยะให้ข้าด้วยสีลูกเมียข้าสีสวยงามมาก เมียข้าหนาจะเป็นเศรษฐีนับต่อนี้สีเล่าจากลูกอย่าลูกที่นั่งจะได้มาฟ้อนลำไสทั้งเมียหลวงเมียใหญ่จำไว้ลูกอย่าแต่เมียใหญ่ข้าลำไม่เป็นมันนั้นลำเค็ญลำใจทีค่ะเจ้านั้นใสอะไรลูกอย่า
ให้มันออกรางวัลใหญ่เนี่ยค่ะพ่อ
เอาใบนี้มีสิทธิ์ดังว่า
ให้เร็ว สาธ
เอาเปิดแล้วหนาขันโตเกสีใบนี้มันจะรอด
ุ
เปิดก่อนทีค่ะเปิดแล้วหนังเปิดแล้วพาทีเปิดแล้วมากมีสุขสีสุขสีจำไว้นะลูกอย่าข้าชื่อใสอันไตเกตาปู่ดำทหารข้าแต่ใจข้าไม่ดำเล่าหนาเล่าจะมากมีเปิดแล้วหนาอัน
รางวัลใหญ่เด้อพ่อเด้ อพ่อได้
ลุกสิ
ไตกาสี เอาเปิดนั้นใสเอาไปกาสีเห็นไหมเจ้ามาก็ยังตัวเดียวกันสีรวยไหม
รวยค่ะสาธุ
อ้าวขันโตโกสีอะละเกตา
เก่าซีของเรากับเก่าซี
เปิดแล้วใสเปิดแล้วทีท่าเอ็นโตเกตาโคชาโกมาปาเตอรวยให้แล้วชื่นใจแล้วเจ้าสีวิไลเปิดแล้วมากมีเอ้าเจ้านะอันที่มาใหม่เจ้ามา เฉาะชื่นใจเจ้าเอาหม้อใบใหญ่มาให้ข้านาแล้วก็พ้นตามมา เขียนแจมป่าเฉาะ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 เอาน้ำมันใส่หม้อตรงกลางนี้ให้แล้วคันโตโกใหม่โคชมา เจโตโกมาปาเจนโตโกมา
หูใหญ่ๆเนี่ย หูใหญ่ๆเด้อ
สาโตสาโปสามโปมา
หูหน่อยโพดเอาไหม
หายโชโตโชปาปาเจนมา อาปันโชเลเลดาโปจาใจโอตายินใจใจฉันโลโกยินดาปาปปาปายินโลโกโปหายเจมาเปิดเชนมาเปิดนี่โน เจโลเกนตาวา
ก็พัดทุกคนมันแหมมันจะสับหัวไง
โร ปันนา วารา